สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแพท นะครับ ให้มา ร่วมพิธี นะครับ บำเพ็ญกุศลในโอกาสวันคล้ายวันพระราชทานนามสกุล ณ นคร ครบรอบ 109 ปีวันนี้นะครับ วันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ซึ่งกำหนดการคร่าวๆนะครับ ก็จะมี เวลา 9 โมงก็จะมีพิธีถวายสักการะ นะครับแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วก็มีพระราชสุทธิวิมลเจ้าคณะจังหวัดกระบี่ ให้โอวาทนะครับ แล้วก็มีพิธีสวดพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชทานนามสกุล ณ นครนะครับ จากนั้นก็มีการถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ แล้วก็ตอนเที่ยงนะครับ ร่วมรับประทานอาหารพร้อมๆกันสกุล
นามสกุล
ณ นคร มีที่มาจากต้นสาย ก็คือเจ้าพระยานครน้อย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระโอรสของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันประสูติแต่เจ้าจอมมารดาปราง ในปีพุทธศักราช 2455 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 นะครับ มีการ ให้บัญญัตินามสกุล ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ในประเทศสยาม ก็คือในรัชกาลที่ 6 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ สกุล ณ นครก็ได้จัดให้มีการประกอบพิธีบวงสรวง เพื่อน้อมรำลึก นะครับ ครบรอบ 109 ปีในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมวิเชียรบ้านทุ่งนะครับ ได้รับเกียรติให้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอ เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ในหน้าหนึ่งของสกุล ณ นครนะครับ ครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวคลิปวิดีโอครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิม
และค่ำคืนวันนี้นะคะละครเด็ก นะคะ
บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อได้ที่หมายเลข
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะจะปรากฏขึ้นณสถานที่แห่งนี้นะคะในยามค่ำคืนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
08418815 ครับ
ซึ่งเป็นไปตาม
ก็จะเป็น ท่าเทียบเรือนะครับที่เป็นเรือยอชต์ ก็สามารถที่จะ ใช้บริการท่องเที่ยว ชมทัศนียภาพที่สวยสดงดงามนะครับซึ่งบริเวณแห่งนี้ก็อยู่หมู่ที่ 4 ตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับสถานที่แห่งนี้ เรียกว่าพอร์ตตาโกลา ยอชต์มารีนานะครับพอร์ตตาโกลา ยอชต์มารีนานะครับซึ่งใช้เป็นสถานที่ ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในโอกาสวันคล้ายวัน พระราชทานนามสกุล ณ นครนะครับครบรอบ 109 ปีในวันนี้นะครับวันที่ 24 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ซึ่งก็จะมี เครือญาติสกุล ณ นคร นะครับมาร่วมประกอบพิธีรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของการพระราชทานนามสกุลขึ้นใช้ครั้งแรกในรัชกาลที่ 6 นะครับ ซึ่งนามสกุล ณ นครก็มาจากต้นสาย ของเจ้าพระยานครน้อยนะครับซึ่งเจ้าพระยานครน้อยเชื่อกันว่าก็เป็นพระโอรสของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันประสูติแต่เจ้าจอมมารดาปรางนะครับในปีพุทธศักราช 2455 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับทรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 นะครับมีการให้บัญญัตินามสกุลนะครับ ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศสยามครับ ครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูนะครับ หลังจากการประกอบพิธีบวงสรวง รำถวายต่อพระพิฆเนศแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปที่ เรือนพระยานะครับเรือนพระยาคงคาธราธิบดีนะครับในสวนอิสระ จังหวัดกระบี่อย่างนี้นะครับตามผมมาดูนะครับตามผมมาดู ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในสวนอิสระแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ สวนสาธารณะใช้ประกอบพิธีบวงสรวง และก็ เจริญพระพุทธมนต์นะครับพระคุณเจ้า ก็เป็นสวนที่ร่มเย็นแล้วครับมีสระน้ำ มีเนื้อที่ประมาณ800ไร่นะครับโดยประมาณนะครับกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียว นะครับเหมาะที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวก สงบสบายนะครับไม่แออัดยัดเยียดนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชมครับภาพด้านหลังนะครับ ในสวนอิสระแห่งนี้นะครับภาพด้านหลังก็เป็นเรือนนะครับเรือนพระยาคงคาธราธิบดีในสวนอิสระแห่งนี้นะครับซึ่ง มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะครับก็ชำรุดทรุดโทรมไปด้วยกาลเวลานะครับ ทราบว่า จะมีการบูรณะ อนุรักษ์ไว้ซ่อมแซมนะครับให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้แล้วก็จะอนุรักษ์แบบเดิมๆไว้ส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
พิธีบำเพ็ญกุศล ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชทานนามสกุล ณ นครนะครับก็ได้ประกอบพิธี เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ทรงพระราชทานนามสกุล ณ นครไว้นะครับ